สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะ มาใช้ธารหิมะนะครับ เนื่องจากผมแบบ ได้ไอเทม แปลงร่างของธารหิมะเนี่ยเยอะเกินไปครับ ก็เลยแบบ ซื้อมาลองเล่นเลยแล้วกัน คือผมลองเล่นไปตาหนึ่งแล้วนะครับ ก็แบบ มีความพิ้วดีนะครับ แล้วก็แบบรีอาวุธได้ ช่วงที่เราอัพเวลนะครับ สามารถรี อาวุธได้1ครั้งนะครับ ก็จะเอาไปใช้คู่กับ สัตว์อสูร จิ้งจอกเซียนนะครับ จะไปลุยสนามรบเซียนปีศาจนะครับ ก็จะได้รู้ว่าบัฟ ของอสูรนี่ช่วยเรายังไงนะครับ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจาก การอธิบายของสัตว์อสูรนะครับ การอธิบายพวก skill พวก buff ว่าช่วยเรายังไงนะครับ จะได้เห็นภาพเลยสำหรับคนที่ เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ ผมพอดีผมเห็นเขาใช้บ้างแล้วนะครับ ก็เลยซื้อมาดู ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะมีความขี้โกงไหมหน่อยนึง ตัวละคร skin เทพทู ไม่สิ ก็แบบไม่ได้แพงมากครับ ก็จะเรียกว่าเทพทูไม่ได้ ก็เรียกว่า skin ตัวละครเติมตังค์แล้วกันครับ ไปลุยเลยดีกว่า ให้อะไรมา จิตวิญญาณ คีมันจะซ้อนกันปะ อ๋อ ไม่น่าซ้อน งั้นผมเอาคีก่อนแล้วกันนะ เอา skill ลอง อาวุธลองแล้วกัน ไม่ขึ้นเลย อ๋อ มีขึ้นละ อันนี้ buff อสูรยังไม่ขึ้นนะครับ มันจะเป็นวงกลมแดงๆครับ ถ้า map อันนี้จะมองเห็นชัดอยู่ ถ้าบอสอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ โอ้โห มองยากครับ อันนั้นมันสีแดง นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยวงกลมแดงๆเนี่ยคือ skill passive ของ จิ้งจอกเซียน นี่เห็นไหมครับ อาวุธ โอ้โห อ่ะ นี่ก็ได้ นี่ครับเนี่ยหมดละ พอหมดแล้วผมก็เก็บ ก็ต้องกะเอานะครับ พอแบบรู้ว่ารอบ skill ของสัตว์เลี้ยงเราจะมา เราก็ต้องมาอยู่นี่ครับ มาอยู่ใกล้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย คือละแทบจะ 100% ครับ ขนาดผมยังอัพไม่เยอะนะ เพราะสุ่มได้แบบ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ พอหมดก็ติดมั่งไม่ติดมั่งครับ ติดตาม status ตัวละครเราครับ แล้วก็อาวุธ วิเศษที่เราเก็บมา
何人胆敢闯入此地？
นี่ครับ เห็นไหม นี่วงกลมแดงๆขึ้นละ ถ้าขึ้นเราก็ติดคีย์เกือบตลอดครับ damage เราก็จะเยอะมาก หมดละ หมดแล้วเราก็เก็บครับ เก็บมันใกล้ๆอย่างนี้แหละครับไม่ต้องไปไกล damage นี่ครับเห็นไหม วงกลมอ้อมเรา เหมือนออร่าครับหมดเก็บ นี่ครับ step ผมมีแค่นี้แหละ แต่ก่อนไปเล่นแบบ ไปหลบแบบดิจิตอลถึงจะได้เล่นครับ damage ไม่มี คะแนนก็จะไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสมากก็ไม่ต้องเน้นคะแนนก็ได้ครับ แต่มันก็แค่จะได้น้อยนะมันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ไอเทมแปลงร่าง จำนวนนะแต่แบบ อันดับอย่าห่างกันมากครับไม่งั้นจะได้น้อยเกินไป ต้องเอาอาวุธละ ผมอาวุธน้อยเกินไปมัน โอ้กะพลาดเห็นไหมครับกะพลาด ก็จะแป๊บเดียวชี้ขึ้น ปกติผมจะใช้แต่เซียวหมิงนะครับ เพราะเซียวหมิงจะยิงเร็ว ส่วน ซื้อตัวนี้มาลองใช้หน่อย เห็นไหมครับเนี่ย 100% เลยเห็นไหม ใน6วิอ่ะนี่หมดแล้วก็ออกมั่งไม่ออกมั่งแต่ก็ยังติดอยู่ ที่ติดก็คือเป็นเพราะผมเลือกไอเทมพิเศษที่บวกคีย์ ถ้าไม่ได้เลือกมามันก็ไม่ติดให้ครับนานที พลาดละ ก็จะอยู่ประมาณ4วิก็กว่าผมจะ วิ่งไปถึงตรงหน้าบอสอีก นี่ครับเนี่ยแม่งพอดีนะ พอคีจะมารอบ skill ของสัตว์เลี้ยงเราจะมาเราก็ต้องอยู่อย่างนี้ บางทีผมก็ตีได้ไม่เยอะนะครับ สุ่มให้อะไรมาก็ แล้วแบบขี้เกียจมาออกเกมเข้าใหม่ครับไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมาก ตัวละครก็มีความเร็วอยู่นะ เหมือนเร็วนิดนึงอ่ะ นี่ได้ใช้ละ โอ้โห คราวนี้ก็ต้อง refresh skill ละ ต้องการแบบเป้าเดียว <laughs> ดูให้แต่ละอย่าง พัดก็มี นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ นี่เราก็จะยิง ทีที ติดขี้กับทีทีครับ นี่ครับ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ครับ เล่นตัวนี้ ครั้งแรกนะครับ เอามาลงบอสเนี่ย เพราะว่าก็ดูทรงแล้วแบบ สุ่ม ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ <laughs> รีไปก็ บางทีก็ยังได้ไม่ดีพอ ผมจะอยู่ได้ถึง7นี่แหละ ถ้าบอสเลเวล7ก็ ผมก็ตายแล้วครับ ตัวละครอยู่ได้ประมาณนี้แหละ เว้นแต่แบบได้ไอเทมเกาะมาครับ ถ้าอยากอยู่ยืดก็ต้อง อัพเอา จะอยู่ยืดได้หนึ่งเวลนะ โอ้ตอนนี้ผม ไม่ได้อาวุธเลย อาวุธวิเศษเวทกับวิเศษเซียน อย่างนี้ต้องลงเอาบ้างนะ แล้วมันก็ยังไม่ให้อีก จบแล้ว เป็นตาแรกที่แบบไม่มีอาวุธวิเศษ เลยนะครับ งั้นเอานี่ละ ลุยแค่นี้แหละ โหขนาดไม่มีอาวุธวิเศษเวทกับเซียนก็ยัง ทำได้ เกือบ 14M เลยนะครับ 15 แล้ว
你还差得远呢。
ก็ประมาณนี้แหละครับ เรื่อง buff ของ skill อสูรว่าช่วยเรายังไง ก็จะเห็นภาพนะครับ ก็จะเข้าใจนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ